กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดี FC ทุกท่านพบพ้อกับช่องแม่น้องแก้มบุ๋มคือเก่ามื้อนี้ แม่น้องแก้มบุ๋มสิไปไส ถาลุ้นถาชมนำกันเด้อ ว่าแม่น้องแก้มบุ๋มสิไปไสหวา ถาลุ้นถาชมนำกัน ป้า ข้าวกะเหลืองหุ่งเลย มื้อนี้มาเลาะ
ข้าวเหลืองหมดเลย
ข้าวเลาะน้ำ
ข้าวเหลืองหมดเลยพี่น้อง
ย่าอาเนยพี่น้อง ย่าน้องอาเนย เพิ่นสิไปไส ถาลุ้นถาชมนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ยายท้าทายพี่น้องดีกว่า
เฮ็ดแนวใด สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้อง ไปยามโต่ง
<laughs> สิไปยามโต่ง ไป
ไปยามโต่ง ยามโต่ง
<laughs> ไปยามโต่ง ถาลุ้นนำกันว่าสิได้บ่ยายเนาะ ยายกับปูก็เอาเบิดเลยเด้อ ข้าวยังสะนี่คือยังบ่ ข้าวกลางบ่
ถ้าชีวิตได้บักเอเล่
โอ้ แนวมาใหม่เลย
ไม่พอเหลือว่ามันเอาให้ข่อย
เออ
ข่อยก็มาดำก็ได้หลาย
โอ้ ตัดแล้วนี่ก็แป้นอย่างสำบายเลย เนาะ
ปีนี้หกปี
เออ ย่านฮอดงูพอละอย่างก็ได้ ย่าน้องอาเนยสิไปยามโต่งพี่น้อง ถ้าลุ้นถ้าชมนำกันว่าสิได้บ่หรือบ่ได้ เอ้ย เอ้ย นาเจ้าน่ะฮอดเขตใดเดี๋ยวนี้ เออ เออ แล้วขึ้นไปหั้นเนาะ
บ่ได้หลายดอก บ่ได้หลาย
บ่ได้หลายหาเฮือนเขาได้เออพี่น้องเอ้ย
แต่มันเริ่ม นี่นะ ให้มีคนไปลกนี่ ข่อยเมื่อย ข่อยบ่ไหว
ลกบ่ไหวดอก
ข่อยเมื่อย ข่อยสิไหว หากมันเกิดตามนี่นะ บ่แม่นหญ้าในกองเขา มันเกิดแต่มันเกิดบ่ไหว
ข้าวกำลังออกพี่น้องเอ้ย มันเป็นข้าวกลางได้เนาะ
ข้าวกลางนี่แหละ
ดีแล้วมันจะบ่ได้เกี่ยวอย่างน้ำ
มันบ่ได้อย่างน้ำหั่นน่ะ เพราะว่า อย่างน้ำบ่ดีเขาก็ตาย แล้วเอาตัวนี้มาใส่ อีพงว่าบ่ได้มันเขาดอได้
กินข้าวงานบ่
มันบ่ได้งานนะ มันออกบ่ได้
เออ มันเป็นข้าวกลาง
เขาไปแล้วตัวนั้นมันเก่า
เอานำลาวนะ
อีพงเอาให้ข่อย
เออ ข้าวอันนี้บ่ลาวให้เฮาไปใส่นาน่ะ ข้าวหยังลาวเว้าน่ะ ที่ลาวว่าให้แม่น้องแก้มบุ๋ม แม่น้องกิ๊กเอาไปใส่นาน่ะ ข้าวอีสังลาวเว้าหมากใหญ่ๆ อะเด้ พี่น้องเอ้ย ธรรมชาติ เออ นะฮะกะลงบ่ยายปาน
ใส่ไปแล้วมันล้น
เออ
มันสิมีอยู่บ่ เบิ่ง
เบิ่งถาลุ้นถาเบิ่งนำกันพี่น้องว่าสิได้บ่ เอาข้าวหว่านแล้วคืองามอยู่ซะ ฮะ
ก็เอานำข่อยนะ
ข้าวหว่านบ่
เออ หว่านเบิดนี่
เออ ก็งามอยู่ได้เนาะย่าเนาะ
เขาบ่ได้ดำเด้
หว่านเบิดก็คือว่ามันขึ้นคืองาม
หว่านเบิด
บัดขึ้นก็งามอยู่ได้เลย ตอนนั้นคือว่าย่านบ่ได้เกี่ยวหาว่า จะเบิ่งในข้าวเฮาน่ะแดงของบ่วิทนา
อยู่ในใสเลย
นั่นเลย เออ จะปลาอยู่ก้นมันพุ้นบ่ ป้าพี่น้อง เออ เออ เอ้า มันคือลงไปแล้วนะ เออ คือว่าโต่งตัวนี้สุมันเนาะ
มันขังเลย มันขัง
เออ ถ้าลุ้นถ้าเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย วิธียามโต่ง โอ๊ย มดแดงไฟ
สบายดีพี่น้อง สิยามโต่ง สบายดี
ยาย
ยามโต่งเอาปลา
โห ลงเลิกปานน่ะเนาะ
เลิกแล้ว มันโต่งเจ้าเลิก
ป้าโตพี่น้อง เบิ่งลุ้นนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ว่าสิได้หรือบ่ได้ แม่น้องแก้มบุ๋มยังรอลุ้นอยู่เดี๋ยวนี้ ว่ายายสิได้บ่ปลาน่ะ
ปลามันน่ะ ต้นนี้บ่ฮู้เด้อ มันบ่ลง เพราะว่าปลาบ่ลงนี่มันคืนอยู่ นี่พี่น้อง พี่น้องปลานี่
อันใดมันก็ได้ส่ำนั้นเลย ต้องยามไปเลยรอบหนึ่งเนาะ ป้าโต ได้ ได้พี่น้องได้ บ่ได้น้อยก็ได้หลายพี่น้อง <laughs> ปลาขาว มันลงมาแต่หน้าจานพวงหมดเลยนี่เนาะ
แค่นี้เลยนะ มันบ่ได้บกให้ไง ลงมาแต่นี่ พวกยองเป็นไงเนาะ บอก
ได้อย่างเล็กเขาเจ้าน่ะ หึ ปลาถืกแล้วหันต้มต้ม ตัวนั้นน่ะ
กะปู
ฮะ
เออ กะปูบ่มี
เป็นหล่อมลงมาพี่น้องเอ้ย หล่อมปลาลง
ปีแล้วนี่ยามม่วน
ปีแล้วนี่ยามม่วนบ่
ยามม่วนปีแล้ว ปีนี้บ่ลง บ่แม่นกี้เขาก็บ่จัก เป็นปลาบ่ลงบ่
บ่ มันยังบ่ลงเฮาว่า เพราะว่าฝนยังสิตกอยู่
มันตกโลด เบิ่งเข้าน่ะ เหลืองพุ่น
เออ
บ่เห็นพอโต
ยามตอนนั้นต่อพี่น้อง ว่าสิได้หรือบ่ได้ ถ้าลุ้นถ้าชมนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย เฮาเห็นมันบ่อนนะหั่นแหละ นั่นแหละมันบ่อน เพราะว่าน้ำบ่เวินเนาะ แต่ว่ามันลงมันก็เต้นขึ้นน้ำบ่จัก
คือเต้น ปลามันจะเต้น
เออ
มันเข้าได้กูเนาะนะ
เจ้าหยิบลิ้นใส่คักแน่บ่ฮะ เออ
บ่หยิบลิ้นก็ไป
บ่หยิบลิ้นมันก็ออกแล้วเนาะ
บ่ถืก บ่ถืก
ถืกบ่ตัวน่ะ
บ่ถืก ปูก็บ่มี คืนมันแหละปลา บ่ค่อยมาที่ซ่าลงไปนะ
เออ มันคืนเนาะ หยาเนาะ น้ำหลายเนาะ
ฝนมันลงนี่คืนเลย
เออ
ค่อยมาแต่เช้านั่น นี่มันหน้าโต ตามแผ่นมันเป็นแผ่น บักเสือ ฝน มันรู้จักฝน มันบ่ลง จักแม่นความ
ก็สิแม่นความหั่นแหละ มันรู้จักฝนสิตก
รู้จักฝน
เบิ่งในไส เออ เด้พี่น้อง ได้ส่ำนี้แหละ
ปลา
ไป เฮาก็สิได้เมือบาดนี้ ยามแล้วก็สิได้ย่างขึ้นเมือคือเก่าเนาะเว้ย
ปูก็บ่ลง
กะปูก็มันบ่อึดทางสิลงเฮาว่า
มันหลาย
เนาะ หรือว่าน้ำยังบ่ขอดแล้วมันบ่ลงบ่
มันนั่นลง มันลง
เออ
บ่ ข่อยมันรู้จักฝน ว่าฝนสิเบิดบ่มีทาง ถ้าเบิ่งคงเบิดเดือนนี้ ใช้ก็เบิดเดือนนี้ ฝนนั่นตายแล้วเขาสุก
ข้าวแม่น้องแก้มบุ๋มแห่งสุกแฮงเลย สุกจนมันอยากล้มแล้วได้ของเฮาน่ะ
ดำนี่ข้าวมัน แต่ใบดำนี่จ้ะ
เออ นาลาวบ่ นี่ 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 นี่
เออ เออ มันแบบนี้มันก็ไป
เนี่ย แล้วแหลมลงมาเนาะ
เออ เออ แหลมลงมา มันไฮ่นาได้ไปตามไฮ่ มันก็ไปตามไฮ่นาก็ขึ้นไปนะ ไฮ่นาสุกก็ไปน้ำสุก
ธรรมศาสตร์พี่น้อง ธรรมศาสตร์ ธรรมศาสตร์หลาย เลาะไฮ่เลาะนา มื้อนี้บ่ได้เข้าในเมืองในนาดอก คือหมู่ดอกพี่น้องเอ้ย เลาะแต่ไฮ่แต่นา เบิดหากมาบ้านเกิด แม่น้องแก้มบุ๋มนะ พี่น้อง คลิปนี้ก็สมมาพาควรและฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่น้องแก้มบุ๋มเด้อ ฝากเบิ่งฝากชมต่อๆ ไป สบายดี